สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด สามร้อยหกสิบห้า วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่สามร้อยสิบเจ็ด ตอนที่แปด พระบัญญัติประการที่แปด
อย่าเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้าน ท่านได้ยินคำกล่าวแก่คนโบราณว่า อย่าผิดคำสาบาน แต่จงทำตามที่ได้สาบานไว้ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า
หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ พระบัญญัติประการที่แปด ห้ามมิให้บิดเบือนความจริงในความสัมพันธ์กับผู้อื่น ข้อกำหนดศีลธรรมประการนี้สืบเนื่องมาจากการเรียกประชากรศักดิ์สิทธิ์ให้เป็นพยานของพระเจ้า ผู้ทรงเป็นความจริงและทรงประสงค์ความจริง การทำผิดต่อความจริงแสดงให้เห็นทั้งด้วยคำพูดและด้วยการกระทำว่าตนไม่ยอมผูกมัดตนเองให้อยู่ในความถูกต้องทางศีลธรรม นี่คือจุดเริ่มต้นความไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้า และในความหมายนี้จึงกำลังทำลายรากฐานของพันธสัญญาดำเนินชีวิตในความจริง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบห้า พันธสัญญาเดิมยืนยันว่าพระเจ้าทรงเป็นบ่อเกิดความจริงทุกประการ พระวาจาของพระองค์เป็นความจริง ธรรมบัญญัติของพระองค์ก็เป็นความจริง ความซื่อสัตย์ของพระองค์ดำรงอยู่ทุกยุคทุกสมัย เพราะพระเจ้าทรงสัตย์จริง สมาชิกประชากรของพระองค์จึงได้รับเรียกมาให้ดำเนินชีวิตในความจริง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ความจริงของพระเจ้าปรากฏชัดเจนอย่างสมบูรณ์ในพระเยซูคริสต์เจ้า พระองค์ทรงเปี่ยมด้วยพระหรรษทานและความจริง ทรงเป็นแสงสว่างส่องโลก พระองค์ทรงเป็นความจริง ทุกคนที่เชื่อในพระองค์ไม่อยู่ในความมืด ศิษย์ของพระเยซูเจ้ายึดมั่นในพระวาจาของพระองค์เพื่อจะรู้ความจริง ซึ่งจะช่วยให้เป็นอิสระและบันดาลให้ศักดิ์สิทธิ์ การติดตามพระเยซูเจ้าเป็นการดำเนินชีวิตเดชะพระจิตเจ้าแห่งความจริง ที่พระบิดาทรงส่งมาในพระนามของพระองค์ ผู้ทรงนำเราไปสู่ความจริงทั้งมวล พระเยซูเจ้าทรงสอนบรรดาศิษย์ให้รักความจริงโดยไม่มีเงื่อนไข ท่านจงกล่าวเพียงว่าใช่ หรือไม่ใช่ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเจ็ด มนุษย์โดยธรรมชาติมุ่งหาความจริง เขาจึงจำเป็นต้องเคารพและยืนยันความจริงโดยศักดิ์ศรีของตน เพราะมนุษย์ทุกคนเป็นบุคคล โดยธรรมชาติและกฎศีลธรรมจึงจำเป็นต้องแสวงหาความจริง โดยเฉพาะความจริงที่เกี่ยวกับศาสนา เขายังจำเป็นต้องยึดมั่นในความจริงที่รู้แล้ว และจัดระเบียบชีวิตทั้งหมดของตนตามที่ความจริงเรียกร้อง หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ความจริงในฐานะที่เป็นความถูกต้องในความประพฤติและในคำพูดของมนุษย์ยังได้ชื่อว่าความน่าเชื่อถือ ความจริงใจหรือความบริสุทธิ์ใจ ความจริงหรือความน่าเชื่อถือเป็นคุณธรรมที่ตั้งอยู่ในการที่ผู้หนึ่งแสดงตนจริงทั้งด้วยการกระทำและคำพูดโดยหลีกเลี่ยงการตลบตะแลง การเสแสร้ง และการหน้าไหว้หลังหลอก หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า มนุษย์คงไม่อาจดำเนินชีวิตร่วมกันได้ ถ้าไม่เชื่อว่าแต่ละคนกำลังพูดความจริงต่อกัน คุณธรรมความจริงคือสิ่งที่ผู้อื่นควรได้รับตามความยุติธรรม ความจริงอยู่ตรงกลางพอดีระหว่างสิ่งที่ต้องแสดงออกกับความลับที่ต้องเก็บรักษาไว้ จึงรวมเอาไว้ทั้งความซื่อสัตย์และดุลยพินิจ ตามความยุติธรรมแล้ว เป็นศักดิ์ศรีที่มนุษย์คนหนึ่งต้องแสดงความจริงแก่ผู้อื่น หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ ศิษย์ของพระคริสตเจ้ายอมรับที่จะดำเนินในความจริง นั่นคือในความเรียบง่ายของชีวิตที่สอดคล้องกับพระแบบฉบับขององค์พระผู้เป็นเจ้า และคงอยู่ในความจริงของมนุษย์ ถ้าเราพูดว่าเราสนิทกับพระองค์ แต่ยังดำเนินอยู่ในความมืด เราก็กำลังพูดเท็จ เพราะเราไม่ดำเนินชีวิตอยู่ในความจริง
สามร้อยหกสิบห้า วัน จากคำสอน สู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า